เมื่อคืนที่ผ่านมากลางดึก นายกอนุทินชาญวีรกูล หลังจากประชุมครม.นัดพิเศษเสร็จฮะ
ค่ะ
เดินทางลงพื้นที่ไปอีกครั้งหนึ่งนะ
อืม
คือช่วงเช้าเมื่อวานไปรอบหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ตอนนั้นยังไม่ได้ถวายสัตย์
เออ
นะแต่ตอนดึกประมาณ 5 ทุ่มกว่าไปอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
มีรัฐมนตรีดีคุณชัยชนก คุณพลาดอนรัฐมนตรีประจำสำนักนายกคุณศักดารัฐมนตรีช่วยมหาดไทยผู้ว่าชัชชาติ
อืม
นะคุณอันสิทธิ์ปลัดมหาดไทยอธิบดีกรมโยธาคุณพงษ์นราแล้วก็ตัวแทนรฟม.ไปด้วย
ค่ะ
เนี่ย
กลางดึกเลยค่ะเมื่อ
วันนี้ภาพนี้กลับมาอีกแล้วนะ
ค่ะ
ท่านปลัดมหาดไทยกับมท.1 คู่เดิม
อา คู่เดิมๆ
กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง
ค่ะ
นะหลังจากที่เปลี่ยนเป็นคุณภูมิธรรมอยู่ช่วงหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อคืนนี้ก็ลงไปคุณอนุทินก็บอกว่าไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่
อืม
แล้วก็ไปติดตามปัญหาว่าตอนนี้แก้ปัญหาได้ถึงไหนยังไง
ค่ะ
และหลักสำคัญที่สุดก็คือ1ลดความอันตราย แล้วก็2คืนพื้นผิวจราจรให้เร็วที่สุด
อืม
นักข่าวพยายามถามว่าเจ้าที่ประเมินว่าจะคืนผิวจราจรได้เมื่อไหร่
ค่ะ
คุณอนุทินก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คือวันนี้ฮะ
วันนี้ค่ะ
11 นาฬิกา ผู้รับจ้างเนี่ยเขาจะแถลง เรื่องเทคนิคให้คนที่รับผิดชอบโดยตรงเป็นคนชี้แจง
อืม ค่ะ
แต่เท่าที่มาติดตามเนี่ยคือมาดูภาพรวมภาพใหญ่
พี่น้องประชาชน
ส่วนเรื่องความรับผิดชอบแน่นอน
ค่ะ
สิ่ง
ต้องเป็นไปตามสัญญา
มันได้เกิด
แล้วก็รวมไปถึงความรับผิดทางแพ่งทางอาญาก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายด้วย
จำ ถล่มลง
อืม
แล้วยังไงก็ตามแต่ ในฐานะรัฐบาลขณะนี้ก็ต้องกราบขออภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
นะ
ต้องพยายามคืนความปกติคืนพื้นผิวจราจรกลับมา
อาจจะมีการ
แล้วก็ตามด้วยใครต้องรับผิดชอบยังไง
ค่ะ
ว่าไปตามระบบฮะ
ในเรื่องของโครงสร้าง งานตรงนี้จำนวนปริมาณดินที่มันถล่มลงไปแล้วก็ สิ่งที่เราจะต้อง ซ่อมนะในส่วนของ อุโมงค์ที่มันอาจ จะมีการยุบตัว นะครับแล้วก็ในเรื่องของโครงสร้าง ที่เป็นส่วนประกอบอื่นๆเช่นโครงสร้างชาร์ฟของ สายไฟฟ้านะครับแล้วก็เรื่องของ ความปลอดภัยของอาคารโดยรอบ ก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นเร่งด่วนนะซึ่งทาง ผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยเขารับทราบปัญหาตรงนี้อยู่แล้ววันนี้เขาก็พยายามมาเร่งเห็นไหมว่า เขาก็เร่งหยุดน้ำนะครับแล้วก็เร่งทำการ ปิดกั้นนะครับรอยรั่วต่างๆ
จะกังวลเรื่องฝนที่จะตกลงมาแล้วก็แผนรับมือนะครับ
ถูกต้องก็ ถ้ามีปริมาณฝนมากมันก็มีโอกาสที่ทำให้ดินมันเกิดโอกาสสไลด์ได้มากขึ้นแต่ว่าเราก็ต้องทำงานแข่งกับเวลานะครับช่วงนี้ก็ต้องพยายามที่จะไป ถมแล้วก็ไปอัดบดอัดในส่วนที่เรายังทำได้อยู่
นี่ก็เป็นการลงพื้นที่เมื่อคืนที่ผ่านมาอย่างแรกก็คือลดความอันตรายมันให้ได้ก่อน
นี่ค่ะ ค่ะ
ดินที่ไหลมันไหลไปไหน
สิ่งที่ต้อง
ไม่ให้มันทำให้มันหยุดไหลรวมไปถึงน้ำ
น้ำ
ซึ่งตอนนี้ก็แก้ได้หมดแล้ว
ค่ะ
ก็เหลือแต่ว่าสาเหตุรวมไปถึงการแก้โครงสร้างข้างล่างส่วนการพื้นผิวจราจรข้างบนเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
นะแล้วก็ลงพื้นที่เมื่อคืนนี้
ค่ะ
นะส่วนระยะเวลา นะนายก ตอนกลางคืนเนี่ยไม่ได้บอกว่าใช้เวลาเท่าไหร่ที่มีข่าวว่า1ปีนะ
อืม
การให้สัมภาษณ์ช่วงเช้าเพราะนักข่าวถามว่าน่าจะใช้เวลานานสักเท่าไหร่1ปีคืออะไร1ปีคือ
ค่ะ อืม
อุโมงค์ข้างล่างอะ
ค่ะ
ที่มันเป็นโครงสร้างอะนะ นี่ครับ ประเด็น1ปีก็คือ ประเด็นเรื่องทางเชื่อมอุโมงค์ใต้ดิน
อืม รถไฟฟ้าใต้ดิน ค่ะ
ส่วนตัวถนนน่ะ
เออ
ที่จะปิดซ่อมน่ะ
ค่ะ
น่าจะ1 เดือน
1 เดือนเออ
อันนี้เป็นข้อมูลที่สรุปนะ ในแบนเนอร์ข่าว ไม่ใช่ว่าปิดตรงนี้ชั่วนาตาปีไปเลย1ปีไม่ใช่
ไม่ใช่
เห็นไหมแล้วของญี่ปุ่นที่บอกว่าของเขาแค่7วันเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญนะศาสตราจารย์ดร.อมรพิมานมาศ
อืม
นะก็ให้สัมภาษณ์ว่า ของญี่ปุ่นที่บอกว่า7วันน่ะ คือแค่เอารถบรรทุกขนดินมาถม
ค่ะ
เพื่อจะให้มันมีถนนพื้นถนนเนี่ยกลับคืนมา
เออ
แต่ของเราเนี่ยต้องพูดถึงตึกข้างเคียงเสริมเสาเข็มหรือไม่อุโมงค์เชื่อมต่อสถานีใต้ดินเนี่ย
ค่ะ
ที่มันหลุดไปจะทำยังไงมันอยู่ใต้ดินอันนั้นน่ะคือความยาก
ก็คือเป็นที่มาของคำว่า1ปีสำหรับทางเชื่อมค่ะอุโมงค์ใต้ดินนะคะ
และในโลกโซเชียลเขาก็เปรียบเทียบครับเพราะว่ามีการหยิบเอาประเด็นเรื่องโอ้โหญี่ปุ่นแค่1อาทิตย์จบนะ
ค่ะ เออ
ญี่ปุ่น1อาทิตย์ส่วนเสี่ยหนูบอก1เดือน
ค่ะ
ไปบอก1เหมือนกันแต่เป็น1ปี
1เดือนกับ1ปี
เอาไปเย้ยหยันไงแต่ว่าด้านขวาเขาเอาข่าวจริงในญี่ปุ่น
อา
คือมันมีหลายเหตุการณ์ถนนทรุด
หลุม
แต่อันล่าสุดนี่คือที่จังหวัดไซตามะ
ค่ะหัวหน้าวิศวกรรมงานฟื้นฟูญี่ปุ่นคาดใช้เวลาอีก 2-3 ปีนะถึงจะฟื้นฟูกลับสภาพเดิมทุกวันนี้ก็ยังซ่อมไม่เสร็จเลยค่ะ
เห็นไหม 8 เดือนไปแล้ว
ที่ไซตามะค่ะ
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าสภาพปัญหาแต่ละจุดเป็นยังไง
ค่ะ
นะไม่ใช่ว่าทุกจุดเนี่ย7 วันเสร็จไม่ใช่
ต้องเท่ากันหมด
แต่อย่างของเราเนี่ย ประเด็นก็คือไอ้ซ่อมพื้นผิวถนนเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอก
อืม
แต่ไอ้โครงสร้างข้างล่างอะนะต้องหาสาเหตุว่าอุโมงค์ที่เชื่อมต่อกับสถานีตรงไหนที่มีปัญหา
รถไฟฟ้า
แล้วมันต้องแก้ยังไง
อืม
นะแต่เฉพาะไอ้พื้นผิวถนนเนี่ยมันมีเทคนิคมันมีวิธีจัดการให้มันกลับมาวิ่งได้ โดยปลอดภัย นะ